สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโรงเรือนสำหรับการเกษตรนะคะ คร่าวๆนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางนำไปปรับใช้ได้ค่ะ โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนปลูกมะเขือเทศค่ะสำหรับโครงสร้างนะคะทำจากเหล็กมุงด้วยผ้ายางสองชั้นนะคะ ตามด้วยผ้าห่มหนาๆอีกหนึ่งชั้นค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีท่อส่งลมร้อนอีกหนึ่งเส้นด้วยค่ะ เอาไว้ข้างล่างรางนี้นะคะ เพื่อสู้กับความหนาวเย็นให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ โรงเรือนนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ในฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะติดลบประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาเลย ซึ่งที่ไทยเรานะคะ อากาศร้อนแล้วก็ร้อนมากๆเลย ก็อาจจะนำไปปรับเปลี่ยนใช้นะคะ อาจจะมุงผ้ายางแค่ชั้นเดียวพอนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มพัดลมระบายอากาศข้างบนค่ะ ส่วนผ้าห่มก็ตัดออกค่ะ อาจจะนำผ้าสแลนมาติดนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นก็เปิดรับแสงแดดค่ะ ส่วนช่วงเที่ยงแดดแรงนะคะ ก็อาจจะปิดไว้เนาะ ส่วนนี้จะไม่ได้ปลูกลงพื้นดินค่ะ ที่พื้นจะปูด้วยผ้ายางขนาดหนาเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าวัชพืชขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านด้วยค่ะ ทำความสะอาดง่าย อันนี้คือเชือกกับกิ๊บนะคะ เอาไว้หนีบพยุงต้นมะเขือเทศ บังคับให้เขาไปในทิศทางเดียวกันไม่ให้เลื้อยไปตามใจฉันค่ะ ปลูกบนกระบะยกสูงค่ะ ข้างบนก็จะเป็นกากมะพร้าว ใช้กากมะพร้าวปลูกแทนดินค่ะ ส่วนการให้น้ำกับปุ๋ยนะคะ ก็ให้ทางระบบน้ำหยดค่ะ ที่เห็นเสียบๆอยู่นี่คือสายน้ำค่ะ ท่อส่งน้ำก็จะอยู่ทางด้านล่างค่ะ อันนี้เรากำลังพับท่อส่งลมร้อนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับหน้าหนาวค่ะ พอพับเสร็จก็จะใส่ไว้ข้างล่างรางกระบะเพาะค่ะ แล้วก็เสียบสายเข้ากับเครื่องทำความร้อนค่ะ เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศา เครื่องก็จะทำงานส่งลมร้อนมาอัตโนมัติเลยค่ะ ทันสมัยสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ เราว่าการปลูกผักในโรงเรือนมีข้อดีหลายอย่างค่ะ หลักๆก็คือกันฝนกันลมพายุค่ะ กันนกกันแมลงได้ในระดับหนึ่งค่ะ แมลงที่เล็กมากๆเหมือนกับฝุ่นไม่สามารถกันได้ค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือลงทุนเยอะค่ะ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ